เล่นกันแล้ว ตัวไหนชาขาวตัวไหนชานม ครับ นี่เช้านี้ เร็ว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 อ่ะเร็ว เร็วมาเร็ว เร็วเร็วมาเร็ว เร็ว นี่ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ตัวไหนเนี่ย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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ตัวไหนกันครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาแล้วสนุกสนานกันใหญ่แล้ว เอาสนุกสนานกันใหญ่แล้ว ตัวไหนชาขาวตัวไหนชานมครับ น้องใหม่ ตอนนี้เข้ากันแล้วนะไม่ลองแล้วเล่นกันโอ้โหกินกันแล้วก็นอนกันแล้วก็เล่นกัน เร็วเร็วเร็ว นี่นี่เร็ว เร็วเร็วโอ้ย เร็ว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  เร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้วิ่งกันเร็ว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  เร็ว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  นี่นิชาขาว ชาขาวนะนิชาขาว ชาขาวนี่ นิชานม นี่ชานมหางกุดชานมเร็ว เร็วเร็ว ซนเลยนะ ชานมตาสีเขียว ชาขาวตาสีฟ้า นี่ซนกันเลยนะกำลังซนกันกำลังซนกันเลย โอ้โห กำลังซนกันเลยนะครับ นี่ผมหล่อไหมครับนี่ชาขาว นี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว นี่ วิ่งกันโอ้โห โอ้โหสนุกกันสนุกกันใหญ่เลย ไปไหนเร็วเร็ว ไปไหนเร็ว เช้าเช้ามาเขาก็จะวิ่งเล่นกันครับเนี่ย สนุกกันนะเดี๋ยวเล่นกันสักพักก็กินแล้วก็นอน <laughs> นี่นิชาขาวนิชานม ชานมหางจะกุด นี่เอาซิเอาซิ เอาซิเอาซิเอาซิ กำลังซนเลย กำลังซนเลยนี่หนูน่ารักไหมครับชาขาว ชานมมาเร็ว นี่ข้างข้างข้างส้มตำเห็นส้มตำไหมส้มตำ มาเร็วนี่ชานม ชานม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้วิ่งไปไกลแล้วเดี๋ยวไปจับไป เดี๋ยวไปจับมานี่เร็วมานี่เร็วเร็วมานี่เร็วเร็วโอ้โอ้โอ้มาแล้วเร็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 ว เร็ว ชานมมาเร็ว เร็ว วิ่งกันชานมมาเร็ว อ่าครับ นี่เร็ว นี่เร็ว ชานม นี่ชานมหางจะกุด ตอนเลยตอนนี้เอาไว้นอกห้องก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะทำวัคซีนน่าจะประมาณอาทิตย์หน้า เข็มหนึ่งเสร็จแล้วก็เจ็ดวันก็ทำเข็มสองแล้วก็ถึงจะพาเข้าห้องข้างในนะครับตอนนี้ยังไม่มีภูมิฮะยังไม่กล้าโอเคนะครับร้องทำไมล่ะลูก ร้องทำไมล่ะโอ้ ซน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  โอ้วิ่งนู่นเลยเร็วเร็ว โอเคปิดก่อนนะครับเดี๋ยวแม่ทำงานก่อนครับ